คิดให้เห็นความเข้มแข็งและการอ่อนหัด ของเด็กนะครับที่ต้องการเพียงอำนาจนะและคาดหวังว่าจะได้อำนาจตีปาหน้าไซเรียกหน่วยงานราชการต่างๆมารายงานตัวมาพบมาพูดมาเจรจา มาจัดการ สุดท้ายก็ถูกล่อมาฆ่าทางการเมืองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของนายกทิพย์ ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การเลือกตั้งแล้วเสร็จพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดินสายไปตามจังหวัดต่างๆไปยังพื้นที่ต่างๆ ประกาศตัวเองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมีเสียงข้างมากนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
บอกว่า พิธา ว่าถ้ากูเป็นนายกกูจะคุมกระทรวงกลาโหมด้วยอย่างเงี้ย มึงคิดว่าทหารยอมเหรอ กระทรวงกลาโหมเนี่ย เขาไม่ยอม ถ้าไม่ใช่ทหารยศพลเอกมาคุมอ่ะมันก็มีปฏิวัติ ก็เป็นยิ่งลักษณ์เห็นไหมมาคุมกระทรวงกลาโหมอ่ะก็มีปฏิวัติเห็นไหม เขาไม่ยอม ทหารอีโก้มันสูงมาก มันไม่ยอมให้พลเรือนเนี่ยมาคุมกระทรวงของมัน เข้าใจ
ในฐานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่มาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมากที่มีประชาชนมากกว่า 25 ล้านเสียงหรือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ให้ความไว้วางใจให้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไปเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวโคราชอีกนิดเดียวอีกเพียงแค่5 วันเท่านั้นที่ความปกติจะกลับมาสู่การเมืองไทย เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การให้โอกาสพิธา
เหมือนเดิมจริงครับ จากที่คนมองทั้งประเทศว่าก้าวไกลเนี่ยคือฝ่ายประชาธิปไตย ตอนนี้มีนิสัยที่โคตรเผด็จการที่สุด จะไปบังคับคนนั้นต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนั้นพรรคอื่นๆต้องเอาตามฉันนะเนี่ยมันคือคำสั่งของคนโคตรเผด็จการ แล้วก็จะไปบอกบังคับว่าฉันต้องได้เก้าอี้ต้องแก้112นะต้องทำตามฉันนะเพราะว่าฉันได้14ล้านเสียงมาเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยไม่ต้องเอามารวมกันนะเพราะ14ล้านเสียงมันคือดำหนึ่ง เนี่ยครับ กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ทุกท่านไม่ได้มาแค่ในฐานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่มาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมากที่มีประชาชนมากกว่า 25 ล้านเสียงหรือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ให้ความไว้วางใจให้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไป
ครบวาระไหมคะผมคาดการณ์ว่าท่านจะทำงานได้ไม่เกิน2 ปีน่าจะต้องมีการยุบสภาหรือมีการรัฐประหารใดๆเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบควายแดงสลิมจริงๆก็ไม่แย่นะแสดงนี่ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มคนรากหญ้าที่สำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมฐานเสียงหลักเนาะก็อยู่ในทางภาคอีสานนะครับถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ประเทศก็ไม่สามารถพัฒนาไปได้นะครับอย่างที่เขาว่านะกระดูกสันหลังของชาตินะครับท่านทักษิณเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักรบผู้ไร้พ่ายนะ22 ปีที่ไม่เคยแพ้ในสังเวียนนี้นะครับเพิ่งมาแพ้ก้าวไกลปีล่าสุดสลิมก็เป็นกลุ่มคนที่มีอายุประมาณหนึ่งมีความรู้ผู้ประกอบการนักวิชาการหลายๆสาขาในสมัยก่อนก็เป็นกลุ่มคนที่ได้ร่วมกันพัฒนาประเทศจนประเทศพัฒนาอย่างเป็นปัจจุบันท่านพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดไปนะครับในฐานะผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานที่สุดเป็นอันดับ3ของประเทศนะเขาไม่มีใครธรรมดานะสองกลุ่มนี้ก็ไม่แย่บางทีกลุ่มที่แย่เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่เพิ่งเกิดมาใหม่แล้วยังไม่ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นเชิงปรากฏการณ์เขาพูดเต็มปากเลยนะครับเขามีเสียงสวเพียงพอนะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะและเขาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ขึ้นแคปชั่นนะบน Twitter บน แอปพลิเคชันของเขานะว่าเขาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้น ในการเดินสายในทุกพื้นที่เขาพูดเหมือนกัน ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปฮะเขาประกาศว่าเขาจะไม่เป็นฝ่ายค้านเพราะเกรงจะเสีย รอง ประธานสภานะครับที่คนของเขาดำรงตำแหน่งอยู่ ในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญพักการทำงานของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในกรณี เรื่องของ ถือหุ้น ITV หรือการถือครองหุ้นสื่อ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงชัดเจนมากขึ้นแต่บทเรียน ของเด็กนะครับที่พยายามทำตัวเป็นนายกทิพย์ออกตัวแรง สุดท้ายก็หงายท้อง สิ่งเหล่านี้ เป็นประเทศเดียวในโลกที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีประเทศไทยในประวัติศาสตร์ที่ผู้ชนะการเลือกตั้งแล้วยังไม่ได้มีการโหวตผ่านสภาจะประกาศตัวเองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน พิธา เป็นคนแรกนะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน สิ่งเหล่านี้คงเป็นบทเรียนทางการเมือง ให้นักการเมืองให้พรรคการเมืองให้เห็นชั้นความคิดให้เห็นความเข้มแข็งและการอ่อนหัด ของเด็กนะครับที่ต้องการเพียงอำนาจนะและคาดหวังว่าจะได้อำนาจตีปาหน้าไซเรียกหน่วยงานราชการต่างๆมารายงานตัวมาพบมาพูดมาเจรจา มาจัดการ สุดท้ายก็ถูกล่อมาฆ่าทางการเมืองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน